โอเคพักแล้ว <coughs> มานั่งคุยกันดีกว่าเนาะ
นี่ทำอะไร long run
ใช่ลองรัน
กี่กิโล long run
สิบ
long run นี่คือวิ่งยาวๆกี่โล
ใช่ สิบเก้าอันนี้สิบเก้าแล้วครั้งต่อไปก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดละ
เอ๊ะไอ้วิ่งยาวๆของเธอนี่เธอวิ่ง pace อะไร
pace เจ็ดนะตอนนี้เพราะว่าเราเราจะเป็น pacer
อ๋อ
pace เจ็ด
อันนี้คือซ้อม pacer
ใช่แต่ว่าตามหลักแล้วอ่ะก็ควรจะวิ่งช้า
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่จบอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ใช่หรอกว่า <coughs> คือมันจะไปช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อให้ทนทานต่อความเมื่อยล้าได้ดีวิ่งช้าๆในระยะทางที่ไกลอ่ะมันจะให้ให้เราไปชินกับความเมื่อยเมื่อยมากมันจะเมื่อยสุดๆเลย
อืม
เช่นถ้าเกิดเราลงฮาล์ฟไว้อย่างเงี้ยช่วงกิโลเมตรที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ยเอาละตอนนั้นจะจะล้ามากแล้วเนี่ยที่เรามาวิ่งเงี้ยเราก็ล้าสุดๆเลยวิ่งช้าๆเงี้ยคือล้ามากบางคนไม่ชอบ
อืม
ลองรันทำไมต้องวิ่งช้าด้วยน่าเบื่อเมื่อย
เมื่อย
แต่เนี่ย <coughs> ข้อดีของมันก็คือเนี่ย
ซ้อมเมื่อย
พออ่าพอเราไปชินกับความเมื่อยความล้าจนจนเราชินแล้วอ่ะพอเราวิ่งแข่งเงี้ย
อืม
ในระยะปลายๆของการแข่งขันอ่ะเราก็จะมีความอึดความอดทนขึ้นมา
อืม
นี่แหละจุดนี้แหละ
เหมือนขยับเพดานความเมื่อยล้าให้มัน
ใช่ใช่ใช่ให้เราชินชินไปเรื่อย
แบบให้ชิอ่าก็เลยต้องวิ่งประมาณที่เป็นเพจ ไม่ต้องเร็วมาก
ช้าๆต่ำๆโซนสองอ่ะประมาณนั้นโซนหนึ่งโซนสองเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็วิ่ง คนที่ลง half ลงอะไรเงี้ยต้องวิ่งเกินระยะเลยนะ แต่มาราธอนเนี่ย ไม่ <laughs> ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเกินหรอก
เอาเหรอ
เออ half ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งกันยี่สิบห้าโล
เผื่อเผื่อไว้เวลาหมายถึงตอนซ้อมอะนะ
เผื่อไว้ ใช่ใช่ long run
อืม พอไปจริงๆก็คือสบายละยี่สิบเอ็ดจบแน่นอน
จบ อันนี้ยังไม่รวมเกี่ยวกับโซนนะ
หมายถึงอะไร
ถ้า ถ้าวิ่งทะลุโซนก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จบเหมือนกันนะ
อ๋อ
<laughs> เหมือนเราอะ <laughs> วิ่งทะลุโซน
แบบอยากเร็วอยากได้เวลาใช่ไหม
อยากได้เวลา เรียบร้อยยางแตก <laughs> เดินเข้าเส้นเนี่ย
อืม จริงอ่ะ
ก็วันนั้นที่อ่างเก็บน้ำอะ
อ๋อ
เดินเข้าเส้นเดินประคองเนี่ย
นึกออกละ อีกนิดเดียวอ่ะ
อีกนิดเดียวจริง
ลอยอยู่ตรงเส้นก็เห็นอยู่แวบๆเอ้า มันหายไปไหนวะหงิกอยู่ตรงนั้น
อีกยี่สิบสามสิบเมตรนะ เรียบร้อย แต่มันมี <coughs> มันมีอาการตั้งแต่กิโลเมตรดีนะสิบแปดสิบเก้าอ่ะ มีอาการละมันมันจะล้ามันจะรัดเก่งแล้วแบบ
อืม อ่ะเพราะอะไรอ่ะทำไมคราวนั้นถึง
ตอนนั้นเพิ่งหายเจ็บ เพิ่งหายเจ็บกลับมาจากมาราธอนนะจำได้ป่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วพักไปสองเดือน ก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วก็ อ่ะลองลงสมัครดูนะฮาฟ แล้วก็เอ๊ะ
ขนาดสองเดือนแล้วนะ
ก็พักไปเลยอ่ะสองเดือนอ่ะ
อ๋อไม่ได้ซ้อมอะไรเลยอ๋อ
ใช่ไม่ได้ซ้อม แล้วก็เลยอ่ะ ลองลงดิ ความฟิตเนี่ยยัง <coughs> จะกลับมาเหมือนเดิมไหม
เผื่อเผื่อเผื่อเออเผื่อบุญเก่ายังมี
เพราะว่า ใช่เพราะว่า เทสด้วยว่าเออเราจะไปมาราธอนอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
<coughs> เรียบร้อยยางแตก <laughs> ไม่ ไม่เหมือนเดิม
กระเพกกระเพกเลยอะเห็นนะ
ใช่
อืม อันนี้ก็ซ้อมปะ แล้วเดี๋ยวงานจะมีงานอะไร
เออจะมีจะมีงานสิบโลไงตอนเนี้ยคือเกี่ยวพันกันหมดละ ต้องแบ่งเวลาซ้อมดีๆ pacer
อะไรก่อนระหว่าง pacer กับไอ pacer ก่อน
pacer ก่อนแล้วก็ ตอนเนี้ย long run เนี้ย ยัง ยังไปคาบเกี่ยวกับ สิบเค ได้ที่เราซ้อมซ้อม สิบเค อยู่ แต่ว่าตารางของ สิบเค จะมี จะมีแบบ long run เป็น fast long run ด้วย long run
หมายถึงตารางซ้อมของเธอที่จะวิ่ง
ใช่ใช่
สิบเค มี fast long run
อืม ใช่
หมายความว่าวิ่งยาวๆแต่มีความเร็วอ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ long run แบบ pace ธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าสิบโลนี้เราจะเอาความเร็ว
อยู่ เดี๋ยววัน <coughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าที่จะไปสำรวจเส้นทางนะ ว่าจะ fast long run ละ คือความจริงแล้วสัปดาห์นี้จะจะต้อง fast long run แล้วก็เปลี่ยนเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกัน เนี่ยตารางก็จะ พันๆ <laughs> สับเปลี่ยนตารางกัน
อืมอืมแล้ว fast ของเธอนี่คือ pace อะไร
น่าจะห้า ห้าจุดสองถึงห้าจุดสามอ่ะ
ห้าจุดสองสิบโลเหรอ
สิบหก
สิบหกโอ้
ก็เดี๋ยวเนี้ยถ้าเกิดไปสำรวจเส้นทางเราก็จะเกาะเข้าไปประมาณสิบหกโลอ่ะแล้วก็ พอเหลืออีกห้าโลก็จะ ลดความเร็วลงละ
อืม
เดี๋ยวเอาให้ให้ให้ได้ครบ ฮาล์ฟ พอ
วันนี้อากาศดี
อืมวันนี้อากาศดีวิ่งสบาย
เลยวิ่ง สบายๆมากเลยใช่ไหม ไปกลับบ้านกันดีกว่าเรา
โอเคป่ะ
หิวแล้วเนี่ย
พบกับคลิปต่อไปนะครับ <laughs> หิวอีกแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวว่าอัปเดตเนาะมันจะมีตาราง ที่ ตารางซ้อมที่ แปลกๆหลายอย่างเหมือนกัน คอร์ดคอร์ดสั้นคอร์ดไกล อันนี้มีมีเยอะละ เดี๋ยวจะค่อยๆทำให้ดูแล้วกันนะครับ ป่ะ